สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป .5 ทุกคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วเนาะกับคุณครูน้ำอ้อยนะคะ ซึ่งวันนี้ คุณครูก็จะมา สอนหรืออธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับมุมที่เกิดจากเส้นตัดขวางนะคะ ซึ่งต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้คุณครูจะมาอธิบายตัวอย่างนะคะ เพิ่มเติมเพื่อให้นักเรียนนะคะ ได้เข้าใจมากขึ้น และก็ใช้ความรู้ตรงนี้ไปทำใบงาน แล้วก็ต่อยอดในการเรียนเรื่องต่อไปนะคะ โอเคเนาะถ้าพร้อมแล้วเราก็จะมาดูตัวอย่างที่ 1 กันเลยนะคะ ตัวอย่างที่1นะคะเขาถามว่ามุมใดบ้างที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางนะคะ ค่ะจากรูปนะคะ เราก็จะสังเกตเห็นเส้นตัดขวางเส้นหนึ่งนะคะ ที่มีชื่อว่า อะไรคะเด็กๆ U V นะคะไปตัดกับเส้นตรง ทั้งสองเส้นเนาะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะอธิบาย เราก็จะอธิบายหรือตอบดังนี้นะคะ ส่วนของเส้นตรง U V ตัดกับเส้นตรง Q R นะคะและเส้นตรง S T นะคะ ทำให้เกิดมุมนะคะ บรรทัดที่2เราก็จะตอบมุมที่เกิดจากเส้นตัดขวางได้แก่มุม 1 มุม 2 มุม 3 มุม 4 มุม 5 มุม 6 มุม 7 และมุม 8 นะคะ พอเกิดมุมเสร็จปุ๊บนะคะมันก็จะเกิดการแบ่ง เป็นฝั่งทั้งสองฝั่งนะคะ ก็จะ ได้นะคะมุมที่ 1 มุม 2 มุม 3 และมุม 4 นะคะเป็นมุมที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางนั่นเองนะคะและอีกฝั่งหนึ่งนะคะเด็กๆเราก็จะได้มุม 5 มุม 6 มุม 7 และมุม 8 นะคะเป็นมุมที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางเหมือนกันนะคะ และบรรทัดสุดท้ายในการที่นักเรียนจะเขียนคำตอบนั่นก็คือ เราก็ต้องบอกด้วยนะคะ ว่า มุม 1 มุม 2 มุม 3 และมุม 4 นะคะ กับ มุม 5 มุม 6 และมุม ขออภัยค่ะมุม 5 มุม 6 มุม 7 และมุม 8 นะคะเป็นมุมที่อยู่คนละข้างของเส้นตัด ขวางนั่นเองนะคะ อันนี้สำหรับตัวอย่างที่ 1 นะคะต่อไปก็จะเป็นตัวอย่างที่ 2 นะคะสำหรับใครที่ยังไม่เข้าใจเท่าไหร่เราก็ไปดูตัวอย่างที่ 2 กันเลย ค่ะสำหรับตัวอย่างที่2นะคะก็จะเป็น รูปของเส้นตัดขวางอีกรูปหนึ่งนะคะซึ่งมีลักษณะแตกต่างกันนะคะ สังเกตนะคะ รูปของเส้นตัดขวางนี้ จะมีเส้นตัดขวางอยู่เส้นหนึ่ง นะคะชื่ออะไรคะเด็กๆ S T นะคะดังนั้นเวลาที่เราจะเขียนคำอธิบายเราก็จะเขียนว่า ส่วนของเส้นตรง S T ตัดกับเส้นตรง MN และเส้นตรง OP นะคะ มุมที่เกิดจากเส้นตัดขวางก็จะได้มุม 1 มุม 2 มุม 3 มุม 4 มุม 5 มุม 6 มุม 7 และก็มุม 8 นะคะ พอได้มุมครบปุ๊บมันก็จะแบ่งเป็น2ฝั่งใช่ไหมคะเด็กๆสังเกตเนาะ ก็จะได้ฝั่ง ข้างบนนะคะสมมติเป็นฝั่งข้างบนฝั่งนี้เนาะก็จะได้เป็นมุม 1 มุม 3 มุม 5 และมุม 7 เป็นมุมที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางนะคะ อีกฝั่งหนึ่งข้างล่างเนาะเด็กๆสังเกตเนาะตรงข้างล่างนะคะตรงนี้ก็จะเป็นมุม 2 มุม 4 มุม 6 และมุม 8 เป็นมุมที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางนั่นเองนะคะ ก่อนจะจบนะคะคือบรรทัดสุดท้ายนักเรียนอย่าลืมอธิบายเพิ่มเติมนะคะ ดังนี้นะคะมุม 1 มุม 3 มุม 5 มุม 7 นะคะ กับนะคะใช้คำเชื่อมนะคะกับมุม 2 มุม 4 มุม 6 และมุม 8 เป็นมุมที่อยู่คนละข้างของเส้นตัดขวางนั่นเองนะคะ โอเค อันนี้สำหรับตัวอย่างที่2เนาะต่อไป เราก็จะไปดูตัวอย่างที่3กันเลย ค่ะสำหรับตัวอย่างที่3นะคะ คำถามยังเหมือนเดิมนะคะตั้งแต่ตัวอย่างที่1ตัวอย่างที่2จนถึงตัวอย่างที่3นะคะก็คือมุมใดบ้างที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางนะคะ ค่ะตัวอย่างที่3นะคะ ก็จะสังเกตเห็นเส้นตัดขวางเหมือนกันนะคะ ซึ่งเป็น ส่วนของเส้นตรงนะคะไปตัดกับ เส้นตรงทั้งสองเส้นนะคะ ส่วนของเส้นตรงนี้มีชื่อว่าอะไรคะเด็กๆ นักเรียนอาจจะตั้งเป็น R S หรือ S R ก็ได้นะคะดังนั้นนะคะในที่นี้คุณครูขออนุญาตใช้ตามนี้ละกันนะคะเวลาที่จะเขียนคำตอบคุณครูก็จะอธิบายดังนี้นะคะ ก็จะได้ส่วนของเส้นตรง R S นะคะติด ขออภัยค่ะตัดกับ เส้นตรง MN และ เส้นตรง PQ นะคะ มุมที่เกิดจากเส้นตัดขวางก็จะได้เหมือนกันเลยค่ะมี8มุมเหมือนกันเพราะว่า มันมีอยู่ พอมาตัดเนาะเส้นหนึ่งก็จะได้4มุมตรงนี้ อีกฝั่งหนึ่งก็จะได้4มุมตรงนี้นะคะเด็กๆสังเกตเนาะมองตาม ก็จะทำให้ได้มุม8มุมก็จะ เป็น มุม1มุม2มุม3มุม4มุม5มุม6มุม7และมุม8นะคะ บรรทัดต่อไปนะคะ ก็จะได้มุม1มุม2มุม5และมุม6นะคะฝั่งนี้เนาะ อยู่เป็นมุมที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางนะคะ และอีกฝั่งหนึ่ง นะคะข้างล่างก็จะได้เป็นมุมไหนลูก มุม3มุม4มุม7และมุม8เป็นมุมที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางนะคะ และบรรทัดสุดท้ายอย่าลืมนะคะอธิบายเพิ่มเติมอีกนิดนึงก็คือ มุม1มุม2มุม5และมุม6นะคะกับ มุม3มุม4และมุม8เป็นมุมที่อยู่คนละข้างของเส้นตัดขวางนะคะ ในที่นี้ขออภัยนะคะ มุมของเลข2หายไป คุณครูเติมให้นิดนึงโอเคนะเด็กๆคุณครูก็ขอยกตัวอย่างไว้เพียงแค่3ตัวอย่างก็พอนะคะหวังว่าจะเป็นความรู้ให้นักเรียนได้ ทำใบงานและก็ใช้ความรู้นี้ต่อยอดในเรื่องต่อๆไปนะคะถ้าใครไม่เข้าใจในส่วนไหนนะคะให้นักเรียนกลับมา ฟังคลิป แล้วก็สังเกตว่ามุมแบบนี้เราควรจะเขียน ไปยังไงยังไงนะคะโอเคนะเด็กๆสำหรับคุณครูก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะคะแล้วเจอกันใหม่นะคะใน EP หน้านะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ